Mazda สอง Skyactiv ครับ โอ้โห ตัด ดี พี เอฟ มาใหม่ๆฮะ โอ้ แรงผิดปกติครับ อาการแบบนี้ เอามาจากจันทบุรีครับ คันนี้ ก็ดูฮะ ไปทำท่อ ดี พี เอฟ มาแบบนี้ ปกติแล้วควันจะไม่ดำนะครับ ถ้าตัด ดี พี เอฟ มาแบบนี้แล้วและร้านนี้ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ด้วยนะครับ ร้าน ฟิลิกนะครับ ร้านนี้นะครับ รับตัด ดี พี เอฟ แล้วก็ จูนปิด ดี พี เอฟ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหัวฉีดเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อาการควันดำ ส่วนใหญ่แล้วก็อาการมาจากหัวฉีดรูมันขยายมาตั้งนานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่อง ดี พี เอฟ พอเอา ดี พี เอฟ ออกสักพักหนึ่งก็จะดำแบบนี้ ปกติครับของ Mazda สอง ก็เดี๋ยวไปดูหัวฉีดครับ เอ๋เรามาดูนี่นะฮะ หัวฉีด Mazda สอง ตอนนี้อาการก็คือน้ำมันเยอะมากๆนะครับ หัวฉีดเดิมที่ไปตัด ดี พี เอฟ มาจริงๆแล้วอ่ะ หัวฉีดน้ำมันมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะตัด ดี พี เอฟ มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ดี พี เอฟ ตัน ถ้าไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์เขาก็จะแจ้งว่า ให้เปลี่ยนหัวฉีดทั้งต้น แต่จริงแล้วมันสามารถถอดเปลี่ยนปลายแบบนี้ได้นะฮะ ถอดเปลี่ยนปลายตรงนี้ ก็เราต้องทำให้น้ำมันมันอยู่ค่าเดิมนะครับ เพราะว่าทาง ที่เขา remap ตัด ดี พี เอฟ มาเขาทำให้เป็น หัวฉีดไซส์เดิมรูขนาดเดิมนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าควันจะหายดำไหม สมกับที่มาจากแดนไกลจันทบุรีหรือเปล่า น้ำมันปกติมันจะต้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง เนี่ยอย่างเงี้ย ยี่สิบหก สามสิบ เนี่ยมันก็เยอะเยอะไปหมดเลยนะครับ พอเยอะไปทั้งหมดควันก็ดำ อันนี้ก็หลังจาก เปลี่ยนปลายหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเห็นไหมฮะ ลงมา ยี่สิบสี่ ที่ผมบอกไว้ตะกี้เลย น้ำมันใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูครับควันหายดำหรือเปล่า หลังจากซ่อมหัวฉีดเสร็จนะครับ ตอนนี้ออกมา test ดูรอบมันฟาดครับ รถที่ remap มันก็จะแรงๆประมาณนี้ฮะ ควันดำไม่มีนะครับ ดูในกระจกหลังได้เลย สวัสดีครับพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK ฮะ ตอนนี้ก็ออก มาลองเจ้า Mazda สอง จอมพยศนะฮะคันนี้ก็ควันดำครับ ควันดำมากๆเลย ไปตัด ดี พี เอฟ มาแต่ว่า ตัด ดี พี เอฟ ปกติแล้วควันไม่ดำครับ แล้วก็ถ้าร้านนี้ทำควันไม่มีดำนอกจากสั่งเขาว่าเอาควันดำๆนะครับ ก็เทหัวฉีดออกมาครับ หัวฉีดจ่ายน้ำมันเกินไปเยอะเลย ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับทำให้น้ำมันมันน้อยลง ก็เลือกใช้เบอร์ standard ของมันแล้วครับ ก็ทำให้ควันไม่ดำแล้วตอนนี้กำลังขับรถไปรับลูกค้า ลูกค้ามาจากต่างจังหวัด ไปส่งที่ห้างมาเมื่อกี้ นะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่สนใจเช็คล้างเช็คระยะซ่อมหัวฉีดนะครับ ก็ร้านอยู่พุทธมณฑลสายสองซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าเก้า ห้าห้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าหก ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ